ก็ต้องกล่าวสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับ น้ำตาล น้ำตาลเกมเมอร์
เอจูจีเกมเมอร์ไอ้บ้า
แล้ววันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟกันนะครับ แบบละเอียดยิบเลย ขั้นแรก ไปโหลดนี่มา เดี๋ยวจะให้ลิงก์โหลดไว้ใต้ description นะครับ พอโหลดมาเสร็จ ปุ๊บ ก็ ไปโหลดตัวนี้มาไปโหลดตัวไอ้เจ้า Hamachi มา Hamachi นี่นะครับ Hamachi ตามอยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่ไหน
พอโหลด Hamachi เดี๋ยวก็โหลดตรงนี้กดโหลดตรงนี้ไป แล้วก็ติดตั้งไปเรื่อยๆติดตั้งเสร็จ คุณก็มาสร้างห้อง ปันนะ เดี๋ยวจะทดลองสร้างให้น้ำตาลเข้ามาด้วย
โอเคได้ได้ได้
ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ เอ็กซ์เกม underscore ศูนย์สองรหัสหนึ่งสองสามสี่หก
อะไรนะ
โอเค แล้วก็ส่ง ชื่อเราสร้างเมื่อกี้ไปให้เพื่อน แล้วก็รหัสด้วยนะครับ แล้วก็ วิธีการจอยก็มาที่จอยตรงนี้ แล้วก็ใส่ ทั้งสองตัวนี้เข้าไป น้ำตาลเข้าห้องไหมน้ำตาล เออ
โอเค
แล้วก็เมื่อเข้ามาแล้ว ขั้นแรกก็ เราดาวน์โหลดไอไอตัวนั้นมาเสร็จแล้วก็ เปิดขึ้นมา เปิดมาแล้วก็ เข้าไปที่นี่ คลิกขวาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ ตั้งชื่อว่า อะไรก็ได้ แล้วก็เปิดเข้าไป ลากสองตัวนี้เข้ามาใส่ แล้วก็เปิดที่โค้ด แล้วมาตรงนี้ กด Ctrl C แล้วก็ก๊อป ก๊อปชื่อมันไป กด Ctrl V แล้วก็ไปที่ไฟล์ Save As แล้วก็ตั้งชื่อ banana ชื่ออะไรได้นะ .bat แล้วก็อันนี้ก็แบบเป็น all file กด save ไฟล์ ปิด แล้วก็ไปรัน banana ไปรันในตัวที่เราเปิดเมื่อกี้
กูเล่น diamond รอเลยเนี่ย
พอ run เสร็จแล้วรอไปเรื่อยๆใช่ปะ run ตอนแรกอะ ใช่ตาม
อะไรหรอ
พอ run เสร็จก็รอไปเรื่อยๆใช่ปะ
ใช่
ตัดเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปจะตัดนะครับ
เออซอมบี้เออไก่หลับไป ไม่ต้องบอกว่าซอมบี้หลับไป
แล้วก็
ให้เปิดที่
ก็มาที่ อูล่าอะไรทักอย่าง แล้วก็เปิด
เออไม่ได้
ปรับตรงนี้ให้เป็น T R U E กดเซฟไป
ถูก
ปุ๊บ ปิดไปแล้วก็มาบานาน่าต่อ
ตายนะ
เซิร์ฟ เซิร์ฟเราชื่อบานาน่าไง
ชื่อล็อกมาก
ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องรอไปเรื่อยๆ
นี่กูขุด หาเพชรรอเลยเนี่ย หมายถึงในเคทีฟนะ
นี่มันก็จะ run seed ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปล่อยมัน run ไป เดี๋ยว เดี๋ยวพอเปิดเซิร์ฟเดี๋ยวให้ตาลทดลองเข้ามาดูนะ
โอเค ได้เลยฮะ โอ้ diamond โอ้ my god เดี๋ยวคุณแป๊บ โอ้ย diamond โอ้โหไอ้สิ่งมันเยอะผิดปกติ พูดมาพูดพูดมา
รอมัน run ไปเรื่อยๆ
พูด โอ้ diamond diamond โอ้ diamond มันเยอะเว้ย
แล้วก็
รวยเลย
ตามตามพอมันขึ้น help แล้วก็ปิดใช่ไหม
ฮะ
พอมันขึ้นคำว่า help แล้วก็ปิดใช่ไหมรอบสอง
ใช่ใช่แล้วก็มาที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็
เซิร์ฟเวอร์
แล้วก็ปรับตามที่อย่างแรก online mode ให้ปรับเป็น true เอ้ยเอ้ย online mode ให้ปรับเป็น false งั้นไม่ได้เข้าได้เฉพาะ ไอ ดี แท้
นี่เดี๋ยวจะเอาของผมเซฟไว้ใต้ description เลยนะครับ
ได้
ขอเราเซฟไปเลยดีกว่า นี่ ก็เซฟของผมไว้ ลบแล้วก็ใส่แล้วก็กดเซฟ ไอตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้ description นะ ก็กด
เอออะไรนี่
กดเซฟปุ๊บก็ปิด
เดี๋ยวเออเออ
ปิดแล้วก็
เดี๋ยว
ผิดตัวผิดตัว ปิดแล้วก็ run banana ขึ้นมาอีกรอบ
ชื่อของเราก็เป็นสีม่วงด้วย
พอ run รอบสามเปิดครั้ง
ได้แล้วสาวก็ ถ้าถ้าทุกอย่างสมบูรณ์แล้วก็เข้าเซิร์ฟได้
กำลัง
เออถึงเฟรมเฟรมมันเยอะเยอะเยอะผิดปกติ เฟรมไม่เยอะผิดปกติ
อืม
ปกติมันจะ
โอเค แล้วก็พอรันเสร็จก็เปิด Minecraft แล้วก็ระหว่างเราเปิด มาคลิกซ้ายแล้วก็กด copy นี้ แล้วก็มาส่งให้เพื่อน นี่เอาส่งให้ตาละ
อะไรโอเคอะไรวะ
เอ พี เซิร์ฟ เอ พี เซิร์ฟ แล้วก็รอไปรอมันโหลดเข้าเกมไป
เยอะโอเค
ไอตัวนี้ก็เปิดไว้นะครับ
โอเคเวลาสิบแปดเก็บนะฮะอ่ะ
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบ
อ่ะไม่ทันแล้วกูเข้ามาแล้วเรียบร้อยฮะอุ้ยมีม้า
ไหนล็อกเก็ตเอง จริงเหรอ
อยากเข้ามาเนี่ยเจ๊ป่าซาวาน่าเลยงูเนี่ยขี่ม้าได้ด้วย
อ่านะครับจาก
มันขึ้นอยู่กับเน็ตของบ้านเขาด้วยนะฮะ
ถ้า
เน็ตบ้านคนที่เปิดเซิร์ฟอ่ะ
ก็กดมาที่
เอ๊ะ
นะครับ
เนี่ย
add server แล้วก็กด control V ปุ๊บกดโดนไป
เอ่อ
นี่ครับ ผมมีสองเซิร์ฟแล้ว เป็น ไอ พี ของผมแล้ว
โอเค
โอเคเข้ามาแล้ว
เน
นี่ก็เห็นการเล่นนะ
เนี่ย
โอเค เสร็จสิ้นการเปิดเซิร์ฟ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ
โอเคตอนนี้เราปกติ
บาย เวลาจะเปิดเซิร์ฟอีกครั้งนะคุณก็เข้ามาที่ไฟล์ที่คุณสร้าง แล้วก็ไป banana อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ run มันขึ้นมา เมื่อ run เสร็จก็เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าจะหยุดก็พิมพ์ stop แล้วกด enter แล้วรอมัน save ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ